สวัสดีค่ะ วันนี้ฝนตกนะคะ บ้านบุญล้อมฝนตกค่ะ ดูบรรยากาศ บุญล้อมไปตัดหญ้าเสร็จแล้ว แล้วก็มาใส่ให้น้องวัวนะคะ ดูสิคะ กินอย่างอร็ดอร่อยเลย คนแบกหญ้าบุญล้อมเป็นคนตัด เป็นคนแบก แล้วก็เอามาใส่ให้ ตักน้ำตักอะไรใส่ให้เขานะคะเนี่ย ขณะนี้เวลา เกือบจะบ่ายโมงแล้วนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศ โอ้ น่าจะไม่หยุดง่ายนะคะเนี่ย กับบรรยากาศ ท่อมหัวนาค่ะ ฝนตกเย็นชุ่มฉ่ำ ดูสิคะ มืดเลยฟ้า เริ่มมาหนักอีกแล้วนะคะ ตอนแรกนึกว่าน้องฟ้าจะ สลายไม่ตกซะแล้ว แต่ลูกนี้ดูสิคะ มืดเลย นี่เลยค่ะ บรรยากาศ นาข้าวของบุญล้อม ใส่ปุ๋ย เสร็จข้าวกำลังขึ้นเขียว ปีนี้บุญล้อมทำนายากยากค่ะ ตอนหว่านก็น้ำเยอะ เมื่อวานนาตม หว่านเสร็จ ตรงไหนนาไม่เสมอ ก็ต้องซ่อมตรงไหนมีน้ำ ไม่ข้าวก็ไม่เกิดก็ต้องซ่อม แล้วมาตอนนี้ก็วัชพืชขึ้นเต็มเลยค่ะ ดูสิโอ้ย น่าจะไม่หยุดนะคะวันนี้ ถ้าตกหนัก ตกแรง คันนา ก็หัก บริเวณบ้านบุญล้อม ทำนายากต้อง ระวังคันนาตลอดค่ะ ต้องเดินดูทุกวัน ไม่งั้น หักน้ำไปหมด นี่เลยค่ะ บรรยากาศ เขียว ข้าวบุญล้อมนะคะ มีคนอยู่ ไกลลิบเลย มองเห็นไหม น่าจะไม่เห็นหรอก ซูมไปก็ไม่เห็นหรอกค่ะ โอ้ ฟังเสียงฟ้าร้องสิคะ ตกหนักมาอีกแล้ว ไฟรถกลับบ้านแล้วนะ ฮอลคลีนแน่นอนเลย คนนั้น น่าจะเป็นน้องสาวของแฟนนะคะ มาดูนา ตอนมา ฝนไม่ตก ตอนนี้ฝนตก หนาวสิคะ ตอนแรกตั้งใจว่าตัดหญ้าเสร็จจะไปเข้าป่าเลาะป่าหาเห็ดซะหน่อย ฝนก็ตก งดเลย บรรยากาศ ในเมื่อฝนตก ก็เตรียมตัวนอนเว้นสิคะ วันนี้นอนเว้นค่ะ นอนเว้น อุตส่าห์ตั้งใจว่าจะเข้าป่าหาเห็ด ฟ้าไม่เป็นใจ ให้นอน เวลาคนนอนก็ไม่ ตก เวลาตื่นก็ตก เลยไม่ต้องไปไหนกัน นอนทั้งกลางวันและกลางคืนไป พักผ่อน สุดท้าย ไม่ได้พักนะคะ ตัดหญ้าให้วัว บรรยากาศแบบนี้มีแรงจะไปถอนหญ้า วัชพืช เลเลอเลเลอ แขวนเลเลอเลเลอ <laughs> มาอยู่นี่บรรยากาศดีดี คุณเรามาแล้วก็นอนเล่นทั้งวัน หลังจากตัดหญ้าให้วัวเสร็จ อยู่จนนู่นค่ำมืดนั่นแหละค่ะ ถึงจะกลับ ใกล้จะถึงเวลารับรวงแล้ว จะได้เวลาใส่รับรวงแล้ว เร็วเร็ว สวย ข้าวเขียว บรรยากาศสุดยอด เงียบสงบ แค่นี้ก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ